ที่จำเป็นคือเล่มนี้เล่มเดียว อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานแต่จะใส่รวมกันก็ได้
ได้ได้
ตัวนี้มันจะมีให้ลงประวัติลูกค้า มีรอบแรกก็ หนึ่งพัน กิโลมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยครับ ที่ศูนย์บริการ Honda ตรงไหนก็ได้ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ จะทางเราจะฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งาน นอกเหนือจากการซ่อมอย่างอื่น
อืม
ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะฟรีให้ตลอดเลย
อืม
ก็จะมีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายสองแบบ ส่วนกุญแจนะครับ จะไม่มีให้จะมีให้เป็นรีโมทอย่างเดียว ตัวนี้จะไม่ใช้กุญแจเลย อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษของ Smart Key
วิธีใช้
รีโมทจะมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มบนก็คือเรียกรถในกรณีที่เราหารถไม่เจอ อย่างเช่นไปจอดอยู่ซ้ำๆกันแล้วเราหาไม่เจอครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนอันกลางก็จะเป็นสัญญาณการขโมย มันจะดังอยู่สองทิศ
อ๋อ
ร้อยทิศที่สองสัญญาณการขโมยก็คือการพร้อมทำงานของระบบการสัญญาณการขโมยนะครับ
อ๋อ
ถ้าเวลามีคนมาชนมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
โอเค
จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันดังแล้วเราจะกดกดให้มันดับแล้วกดปุ่มเดิมซ้ำ
โอเค
ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกเบ้ากุญแจ
อ๋อ
ล็อกกับปลดล็อกนะครับ จะมีไฟอยู่ตรงนี้
อ๋อ
สีเขียวกับสีแดง
อ๋อ
ถ้าเราตอนนี้มันอยู่สีเขียว ถ้าเราจะกดล็อกมันก็กดค้างไว้สามวิ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ไอ้ตัวนี้มันก็จะกดใช้งานไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้ อ๋อกดค้างไว้
แต่ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็กดค้างไว้สามวิเหมือนกัน ให้เปลี่ยนจากเขียวแล้วเป็นแดง
อ๋ออ๋อ
ครับ เวลาจะใช้ทุกครั้งถ้าในกรณีที่ไฟน้ำเงินนี้มันดับ
แล้วก็
ก็กดเรียกสัญญาณก่อนหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เปิดไปเลย ไฟหน้าจอนู้นก็จะติด
แล้วทำไงต่อครับ
นะครับ ส่วนวิธีการสตาร์ทนะครับ ก็กดฝั่งนี้แล้วก็กำเบรกข้างซ้าย
อ๋อ
กดกำเบรกข้างขวาจะไม่ติดนะครับ จะติดแค่ข้างซ้ายข้างเดียว
อ๋ออ๋อแบบนี้
ครับ อันนี้ใช้ได้แค่เบรกอย่างเดียว
อ่า
ครับ
อ่าแล้วสุดแล้วดับดับก็ปิด
ส่วนวิธีจะดับจะดับได้อยู่สองล็อกนะครับ
อืม
ล็อกหนึ่งคือเซต ล็อกแบบปิดสนิทก็คือ
อืม
off ตัวนี้
อ๋อ
ส่วนเซตมีหน้าที่เอาไว้เปิดฝาถังน้ำมันกับเปิดเบาะ ถ้าเราจะเปิดฝาถังน้ำมันเราก็กดเป็น
อ๋อ
full อันบน
อ๋อ
แต่เราต้องบิดเบ้ากุญแจมาตรงคำว่าเซตก่อนนะ
โอเคโอเค
อ่าครับ อันบนนี่ก็จะเป็นคำว่า full ก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมัน
โอเค
ส่วนตัวเซตนี่ก็จะเป็นเปิดเบาะตัวนี้
อ๋อโอเคโอเค
เห็นไหมครับ
โอเค
ล็อกเดียวจะเปิดได้สองอัน
อ๋อโอเค
ครับ เห็นไหม
ทีนี้ แต่ว่าสตาร์ทเนี่ยผมงงอยู่ไอ้สตาร์ท
ก็เวลาสตาร์ทนะครับ
อ่าสตาร์ทแล้วตอนเนี้ยสตาร์ทปึ้ง
เวลาจะสตาร์ทนะ อันนี้เราปิดหมดเลย
อ่าโอเค
ในกรณีที่เราไปจอดไว้อยู่บ้านเลย
อ่านี่ไปจอดจอด
อ่าจอดอยู่บ้านแล้วเราล็อกคอนะครับ
อ่าล็อกงี้โอเค
เดี๋ยวรอให้ไฟมันดับก่อนก็ได้
อ่า
แล้วเราก็ล็อกไว้นี้เลยก็ได้ เนี่ยครับ
เป็นสีแดงขึ้น
อ่า แล้วเราก็กลับบ้านเข้านอนตอนเช้ามาเราจะทำงาน
ปึ๊บ
แล้วก็กด
ค้างไว้
ปุ่มค้างให้เป็นสีเขียวแล้วก็กดเรียกสัญญาณหนึ่งครั้ง
ปึ้ง
มันก็จะดังติ๊ด
อ๋อ
ถ้ามันไม่ดังติ๊ดเราเราก็สังเกตที่ไฟน้ำเงิน หรือไม่ก็ไฟเซ็นเซอร์กุญแจตัวนี้
อ่า
มันจะขึ้นค้างอยู่ประมาณห้าวิ พอขึ้นค้างเสร็จปุ๊บในกรณีที่เราล็อกคอเราก็กดค้างไว้แล้วก็บิดลง ครับให้มาอยู่
อ๋อ
off พอ off เสร็จเราจะเปิดเบาะเราก็มาเซต ถ้าเราจะเปิดใช้งานรถเราก็เปิดบิดให้สุดเลยไปที่คำว่า
อ๋อ
on
อ๋อเราค่อยสตาร์ท
ใช่ครับ พอไฟหน้าจอติดปั๊บแล้วก็กดตัวนี้ไว้กำเบรกข้างซ้ายแล้วกดสตาร์ท อันนี้ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน
อืม
ไฟเลี้ยวหน้าหลังจะติดหมดเลยสี่ดวง
อืมอ๋อ
ครับ จะใช้เป็นการทำงานของไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา
อ๋อครับ
ปกติครับอยู่ฝั่งเหมือนเดิมไฟสูงไฟต่ำ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟ
ครับ ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น idling stop ตัวนี้ เป็นโหมดหยุดรถอัตโนมัติครับ
คืออะไรนะ
เวลาเราไปติดไฟแดงเนี่ยครับมารถมันก็จะดับ
หยุดรถ อ๋อ
จอดไว้อยู่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบวิประมาณนี้
อ่า
แต่มันจะมีเงื่อนไขการทำงานอยู่สองสองแบบนะครับ ต้องให้อุณหภูมิของเซ็นเซอร์เครื่องยนต์ต้องไม่ต่ำกว่า เอ่อสี่สิบห้าองศาหรือความแต่ถ้าอะไรถ้านับเป็นระยะทางก็อยู่ประมาณสองกิโลเมตร
อ่า อืม
อยู่ประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้มันถึงจะทำถ้าเราไม่ใช้เราก็กดคำว่า
แต่เราไม่ใช้ก็ได้
idling ไว้เลย มันก็จะปิดอยู่อย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าเราจะใช้เราก็กดคำว่า
อ่า
idling stop มันก็จะมีไฟเขียวคำว่า A แล้วก็วงกลมนะครับ
ก็คือมันจะหยุดอัตโนมัติของมันครับ
มันจะมันจะดับเครื่องยนต์มันจะดับแต่ว่าระบบไฟจะติดหมดเลย
อ๋อ
แต่พอระบบพอไฟเขียวมาปุ๊บเราก็กดบิดไปเลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดปิดแล้วสตาร์ทใหม่เดี๋ยวมันจะทำงานของมันเอง
เดี๋ยวมันจะทำงานของมันเอง อ๋อเออ
เราไม่ต้องเปิดปิดที่กุญแจใหม่
อ่าปกติเขาจะอยู่ระบบไหน
ถ้าเราจะใช้ก็เนี่ยครับ idling คำว่า idling stop เลยถ้าเราไม่ใช้เราก็กดคำว่า
อ๋อถ้าถ้าไม่ใช้ก็กดไป
idling นี้
โอเค
ครับ ส่วนอันนี้นะครับจะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ใช่ครับเนี่ย
อ่าโอเค
ที่เสียบแบบในบุหรี่ของรถยนต์อ่าพี่ก็ไปซื้อมาเสียบ
อ่าเออ เป็นเป็น
มือหน่อยพี่ตอนนี้มันมันค่อนข้างจะบาง
อืม โอเค นี่
นะครับ ส่วนหน้าปัดก็จะมีเป็นพวกเวลาแล้วก็เอ่อ มี total total เอาไว้ดูระยะทางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกก็หนึ่งพันกิโล
อืม
สะดวก ใกล้ศูนย์ของรถยนต์ตรงไหนก็เข้าได้เลย
อืม
ส่วนไอ้คำว่า เอ วี จี ตัวเนี้ยก็จะเป็น มาตรเฉลี่ยการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของ
อืม
รถ
อืม
มันจะจับโดยความเร็วอย่างเช่น น้ำมันหนึ่งลิตร ใช้ความเร็วหกสิบมันจะเฉลี่ยให้เลยว่ารถ ความเร็วหกสิบกิโลต่อหนึ่งลิตรจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่กิโลครับ
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้าสี่สิบประมาณนี้ครับ แต่อย่าไปไว้ใจมันมาก ส่วนอันนี้จะเป็นรหัส smart key นะครับ แนะนำให้เอาเก็บไว้ให้ดี ตัวนี้จะสำคัญ เอาไว้ใช้ในกรณีที่รีโมทหายกับเพิ่มรีโมท ตอนนี้พี่มีหนึ่งอัน แต่ถ้าพี่จะเพิ่ม พี่ก็เอารหัสอันนี้ไปเพิ่ม
เพิ่มที่
ที่ศูนย์ใหญ่พัทยาใต้
โอเคโอเค
ครับ แต่ถ้าพี่อยากได้สองอันนะพี่ก็ไปเพิ่ม แต่ถ้าในกรณีที่รีโมทหาย แต่ว่ารหัส smart key นี้ยังอยู่ สามารถให้ช่างไปที่บ้านแล้วสตาร์ทรถไปที่ศูนย์ก็ได้ หรือไม่ก็ให้เขาซื้อรีโมทจากที่ศูนย์มาแล้วมาเพิ่มที่บ้านก็ได้
ครับ
ส่วนอันนี้เอาไว้ในใช้ในกรณีเปิดเบาะเปิดเบาะได้อย่างเดียวนะ ในเอาไว้เปิดแค่คุณต้องงัดเปลือกออกมา
อ๋อ
ไม่แนะนำให้ลูกค้าทำ
อ๋อ
ครับเอาไว้เอาไว้ให้ ในกรณีที่แบตหมดรถสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
สามารถถอดแบตเอาไว้เปิดเบาะเอาแล้วถอดแบตไปชาร์จได้อะไรได้
โอเค
พอเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยคือไอ้ปุ่มมันเนี่ยไม่ต้องไปกดมัน เปิดให้มันไฟเขียวค้างไว้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยก็ได้เพราะว่ารีโมทอันเนี้ยพอออกห่างจากตัวรถ
อืม อ๋อ มันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรรอบคันนะครับ
อ่า
มันก็จะตัดระบบของมันไปเอง
มันก็ใช้ไม่ได้
ครับโดยที่เราไม่ต้องมากดอันนี้ให้มันเปลืองแบตรีโมทก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเราอยากจะใช้การขโมยหรือว่าจะเรียกรถอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
หรือว่าถ้าเราอยากจะกดล็อกกดปิดเปิดปิดก็แล้วแต่เราครับ
อืม
อันนี้ไว้ อันนี้เป็นวิธีใช้แบบง่ายๆเลย
อืม
เรามาถึงแล้วก็กดสตาร์ทไปได้เลย
ไป